กฤษณะทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design and Tourism for All Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมพลังขับเคลื่อนเมืองนวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันนี้ไปเยี่ยมชมและสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่อาคารผู้โดยสารใหม่ หรืออาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง Satellite One หรือ แซด วัน ที่สนามบินสุวรรณภูมิ บนพื้นที่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร ด้วยเม็ดเงินการลงทุนกว่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์ในการรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มมากขึ้นจาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี และช่วยลดความแออัดของทั้งผู้โดยสาร และเที่ยวบินในสนามบินสุวรรณภูมิ ยกระดับการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิ สู่ความเป็น Aviation Hub หรือศูนย์กลางการบินในภูมิภาคอาเซียน และเอเชียครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิ ประติมากรรมเทวตำนานการกวนเกษียรสมุทรโอ้โหนี่ฮะองค์พระวิษณุเทพยืนเด่นเป็นสง่านะครับแล้วก็เป็นจุดที่เช็คอินถ่ายรูปของนักเดินทางนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วันนี้กฤษณะทัวร์ล้อก็มาที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่ง ก็เพื่อจะมาเยี่ยมชมและสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่อาคาร แซด วัน จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ อันนี้นี่เป็นตัวอย่างของลิฟต์ระบบขนส่งสาธารณะนะโดยเฉพาะสนามบินนี่จะแคบไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละคนมีกระเป๋าสัมภาระกันเยอะไง นี่แล้วดูครับเขาก็จะมีการออกแบบที่เป็นสมัยใหม่หมดนะเขาก็จะมีนี่นี่เส้นๆนี้เรียกว่า guiding block นะเพื่อจะใช้ไม้เท้าขาวนำทางไงแต่ถ้าเกิดมาเจอปุ่มๆนี้ก็เรียก warning เตือน ว่าทางแยกทางต่างระดับหรือทางอะไรเงี้ยใช่ป่ะนี่เราเป็นแบบโอ้โหเหมือนญี่ปุ่นนะเหมือนกับยุโรปหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้หมดแล้ว
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
อาคาร แซด วัน หรืออาคารผู้โดยสารใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก่อสร้างบนพื้นที่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร เป็นอาคารสูง สี่ ชั้น มีประตูทางออกที่เชื่อมกับหลุมจอดเครื่องบินกว่า ยี่สิบแปด หลุม โดยภายในอาคาร แซด วัน จะมีทั้งส่วนที่นั่งพักคอย ห้องน้ำผู้โดยสาร ทั้งห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย และห้องน้ำหรือห้องสุขาอารยสถาปัตย์ไปจนถึงพื้นที่ร้านค้า และพื้นที่บริการผู้โดยสารพิเศษ ที่ได้จัดสรรพื้นที่อยู่ภายในอาคาร สี่ ชั้น และมีชั้นใต้ดิน สอง ชั้น โดยที่ชั้นใต้ดิน บี สอง จะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสาร เอ พี เอ็ม Station รถไฟฟ้าไร้คนขับทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารจากอาคารหลักสู่อาคาร แซด วัน ครับ ดูป้ายสัญลักษณ์นี่เขา ดีงามมากนี่เป็นแบบมาตรฐานสากลเลยปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุเดินทางเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ป้ายสัญลักษณ์ที่จำเป็นเลยนะก็ต้องใหญ่หน่อยแล้วก็ชัดเจนเนี่ยสีน้ำเงินหนักแน่นเนี่ยตัดกับขาวอะไรเงี้ย
Here in Thailand, the land of the free.
อ่าเนี่ยมาเป๊ะเนี่ยเขาเนียบเลยดูนี่คือช่องดูนะชานชาลากับห้องผู้โดยสารจะเนียบมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมแล้วก็มี มีมุมสำรองใช่ไหม เนี่ยดูดิ
Amazed by your wonderful, friendly designs. No one shall be left behind. Here comes the light that'll shine our way. Here in Thailand, the land of the
และณจุดนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญแล้วครับของที่นี่อาคาร แซด วัน ก็คือประติมากรรมสแตนเลสนะครับเป็นรูปช้างนี่สัตว์ป่าหิมพานต์นักท่องเที่ยวมาผ่านตรงนี้ก็ต้อง ถ่ายรูปแชะแชะแชะอ่านี่ครับ
Through our friendly designs, the beauty of the city.
นี่ครับก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของทางอาคาร แซด วัน นะก็จะมีมุมเฉพาะของวีลแชร์เลยนี่เยี่ยมมากเลยฮะจะลดต่ำลงมาจากเคาน์เตอร์ปกติในระยะการนั่งเขียนได้หรือพูดคุยได้
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise.
อ่านี่ครับ ดูขนาดความกว้างนี่ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะประมาณสักสองคูณสองเมตรเราจับตัว L เห็นไหมส่วนเราจับฝั่งที่ไม่ติดผนังก็จะเป็นแบบพับเก็บได้ เพื่อ ความปลอดภัยในการเทียบสำหรับวีลแชร์ในการขึ้นลงชักโครกนี่แล้วก็อ่างล้างมือไม่ติดเข่าเห็นไหม วัดจากพื้นถึงขอบล่างเจ็ดสิบเซนเนี่ยเห็นไหมไม่ติดเข่า แล้วก็น้ำก็เป็นระบบเซ็นเซอร์นะโอ้โห
Sky. To all the people.
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสนามบินสุวรรณภูมิโดยบริษัทการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกระทรวงคมนาคม ที่ได้ส่งเสริมสร้างทำการออกแบบ friendly design อารยสถาปัตย์เพื่อรองรับผู้โดยสารได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกในฐานะที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจการบินในภูมิภาคและเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
To visit Thailand. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand.